สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดสดเทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของตลาดกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายปลานะครับอยู่ด้านหน้านะครับซึ่งเย็นๆแบบนี้บรรยากาศก็คึกคักทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในตลาดกันนะครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดสดอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ไส้กรอกอำเภอไพรบึงนะครับน่าทานทีเดียวครับ เย็นๆแบบนี้บรรยากาศก็คึกคักทีเดียวครับ บรรยากาศของ ตลาดสดเทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถือว่าคึกคักทีเดียวครับ ขนมจีนสำโรงพลันนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน ขนมจีนตำบลสำโรงพลัน มาชมบรรยากาศกันต่อนะครับทางด้านนี้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ ตลาดสดอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับพาทุกท่านเดินชมมา เดินรอบมาหนึ่งรอบนะครับเป็นตลาดเล็กๆแล้วก็อำเภอเล็กๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ